ไม่ต้องเปิดบอทผ่านมือถือเครื่องร้อนอีกต่อไป มาใช้บริการ UG Phone กันดีกว่า เป็น cloud mobile เปิดได้หลายเกม เปิดบอทได้ยาวๆ สบายใจ สนใจแล้วก็ติดต่อเจ๊น้ำได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะไปส่องเกมจีนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทางด้านเพจเกมจีนกำลังภายในนะครับ เขาก็จะเป็นเพจที่รวบรวมข้อมูลอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกมของทางฝั่งตลาดจีนเนี่ยมาให้ชาวไทยเนี่ยได้รับชมกัน ก็คือบางคนเนี่ยจะชอบแบบเนื้อเรื่องจีน หนังจีน ภาพจีนกำลังภายในอะไรเงี้ยซึ่งก็มีกลุ่มผู้เล่นอยู่ระดับหนึ่งนะวันนี้ผมก็ลองให้เพื่อนๆมาดูว่าเกมจีนมันไปถึงไหนแล้ว คือต้องบอกว่าโหภาพมัน อลังการแสงสีเสียงมันแบบ แอนิเมชันมันเหมือนกับเราแบบดูหนังอยู่แล้วก็ ออกผจญภัยไปกับเรื่องราวของตัวละครนั้นๆจริงๆเนี่ยโอ้โหแล้วคุณดูดิฉากแอคชั่นแบบมันเอฟเฟกต์ CG มัน โหดมากนะครับ คือต้องบอกว่าเกมจีนก็ไม่ได้น้อยหน้าเนาะเกมทางฝั่ง อเมริกาหรือว่ายุโรปนะครับ คือความออกมาดีเลยนะครับ เกมที่ผมจะพาเพื่อนๆไปชมเนี่ยคือเกมที่ชื่อว่า juxian นะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะชื่อWorld of Jade Dynasty World นะครับ ก็ ดูแล้วน่าสนุกเหมือนกันนะ เดี๋ยวถ้ามันเปิด global อะไรก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวอาจจะไปลองดูนะครับ แต่อันนี้คือเป็นฉากที่ เป็นเนื้อเรื่องเป็น quest อะไรต่างๆ ที่มันอยู่ในเกมที่เขาปล่อย teaser ออกมานะครับ ซึ่ง โหน่าเล่นมาก ตอนนี้คือเขาเปิดเซิร์ฟที่จีนแล้วนะครับ ก็กลุ่มชาวจีนเนี่ยก็โอ้โหเข้าไปเล่นกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เกมก็เป็นแนวแบบ เก็บเลเวลใช่ไหมผจญภัยมี quest เล่นกับเพื่อนๆลงดันอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็โอ้ได้รับความสนใจจาก ชาวจีนเนี่ยถล่มทลายเลยนะครับ มีคนเล่นแบบเยอะมากอะเป็นแสนๆคนเลย แล้วก็ ไฮไลท์มันคือ มันสามารถที่จะ pay to win ได้ด้วยนะครับ แล้วมันก็มีการแบบเติมซื้อนั่นซื้อนี่อะไรต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะ พาเพื่อนไปชมน่าจะเป็นสัตว์ขี่นะครับ ที่มันเป็นมังกรซึ่งราคามันแรงมากนะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าสุลต่านเนี่ยเขาได้ทำการ เติมแล้วก็อัญเชิญมังกรขึ้นมานะครับ ตัวมังกรเนี่ยมี ราคาเนาะจากที่เขาโพสต์เนี่ยคือประมาณ 1 ล้านหยวนนะครับ ถ้าเป็นไทยก็ประมาณ 5 ล้านบาทเนาะโอ้โห สัตว์เทพตัวนี้เรียกได้ว่า โคตรโหดแล้วคุณดูเอฟเฟกต์มันดิ ชูโอ้โหมันดราก้อนบอลเลยอะ เหมือนเวลาเรารวบรวม ลูกแก้วนะ ลูกแก้วดราก้อนบอลครบแล้วก็เราจะอาจารย์เชิญมังกรขึ้นมาเพื่อขอพรนะครับ ใครเป็นแฟนดราก้อนบอลแซดเนี่ยโหน่าจะ เข้าใจ feeling นี้เลยดูดิโอ้โหมันตัวใหญ่มากอะ แล้วคือเนี่ย ตัวละครในเกมก็ลอยได้ด้วยนะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ดูดิ my god โอ้โคตรเท่โคตร cool นะครับ โอ้ my god นี่แค่สัตว์ขี่นะเนี่ย นี่คือการอัญเชิญนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะ ก็ คือดังอ่ะใครมีก็คือแบบโอ้โห5 ล้าน 5 ล้านบาท1 ล้านหยวนนะครับโอ้โห มัน มี detail ที่ ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้มันเล่นบน PC นะครับ juxian เนี่ยก็ ในมือถือผมว่า <laughs> อาจจะระเบิดได้เอฟเฟกต์ขนาดนี้นะครับต้องเป็นแบบมือถือแรงๆนิดนึงนะแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชัน PC นะครับ เห็นว่ามีการ ดัดแปลงมาจากซีรีส์ด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆดูดิ โคตรเท่เป็นไงดุดัน มันมีเสียงด้วยแบบ บอกคำรามใส่ด้วยนะ โอ้แล้วก็หายไปนะครับ เจ้า อย่างเท่เลยนะครับนี่โอ้โหในเกมแบบว่ามันสามารถที่จะใช้วิชาตัวเบานะครับลอยได้ด้วยนะครับ เป็นไง อย่างเท่นะครับ สุดท้ายก็ให้ไปดูแฟชั่นนิดหนึ่งเนาะเกมนี้มันก็มีแบบ skin มี costume มีอะไรต่างๆก็เนี่ยมีหลายๆแนวเลยแบบ น่ารักน่ารักก็มีเนาะอันนี้ก็เป็นแบบ แนว ตัวละครผู้หญิงนะครับตัวละครผู้ชายเนี่ยก็มีเห็นไหมตลกตลกมีหน้าปลา มีปีศาจ นี่มีแตงโมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ skin ค่อนข้างหลากหลายเลยนะฮะ เนี่ยส่วนผู้ชายก็จะเป็นแบบ ตัวละครจอมยุทธเท่ๆแบบนี้นะครับ โอ้โหมัน detail มันเยอะมากเลยนะ เพลินๆดีนะครับ มันก็จะเหมือนจริงกันไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับเกมสมัยนี้นะ อันนี้จะเป็นแบบตรุษจีนใช่ไหมแดงๆต้อนรับตรุษจีนนิดนึงนะครับนี่ชุดขาวเนี่ยชุดนี้ผมชอบมากเลยโคตรเท่นะครับ อันนี้จะเป็นแบบออกดำๆ dark ๆหน่อยนะครับ นี่อันนี้ก็จะมีแบบ มีฉาก ไงโอ้โห มันแทบจะเหมือนคนเลยนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะมีการเอา AI มาทำแน่เลย หรือไม่ก็แบบอาจจะจ้างคนที่เป็นคนจริงๆนะมาเป็นต้นแบบนะครับมาเป็นแบบว่า เอาคนมาแล้วก็มา render อะไรแบบนี้นะครับภาพมันถึงออกมาแบบโอ้โหสวยขนาดนี้เนาะ ดิ ฟุ้งฟิ้ง มากๆเลยนะครับ ยังไม่จบนะเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบโอ้โหมีสเก็ตน้ำแข็งด้วยนะครับดูดิโอ้มีลอยได้ด้วยนะครับ ดูดิโอ้โห สวยงามจริงว่ะ เพลินจัด นะครับ โอ้โหอย่างนี้ เท่ไม่หยอกเลยนะฮะ นี่แล้วก็เป็นพวกฉากต่างๆในเกมอ่ะก็ วันนี้รีวิวเกมจีนคร่าวๆประมาณนี้นะครับ juxian ก็ ไม่รู้ว่าจะเปิด global หรือเปล่านะครับตอนนี้มันเปิดแต่เฉพาะที่จีนอย่างเดียวนะครับคือถ้าเราไม่มี ข้อมูลที่เป็นคนจีนเราก็จะสมัครไปเล่นไม่ได้อันนี้คงต้องรอก่อนนะครับเอาละก็สำหรับคลิปนี้ ส่องเกมจีนประมาณนี้นะครับหอมปากหอมคอนะครับสวัสดีครับ